สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาจัดทรง XMAX300 ในสไตล์ของผมเองนะครับ จะทำอะไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เราไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมจะทำเดี๋ยวผมจะถอดกระจกนะครับ จะเปลี่ยนใส่กระจกปลายแฮนด์นะฮะแล้วก็ใส่ชิวสั้นนะครับ ชิวเนี่ยผมสั่งแล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็ทำการโหลดนะฮะงานที่น่าจะยากหน่อยแต่วันนี้ก็คือการโหลดหน้านะครับ ผมจะโหลดแบบดึงโช้คขึ้นมาซะก่อนนะฮะผมไปหาซื้อน้ำมันโช้คแถวๆบ้านผมแล้วมันไม่มีให้เปลี่ยนนะฮะอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดกระจกออกก่อนนะฮะ กระจก ที่จริงกระจกนี้ดีมากนะครับ เป็นกระจกทรงที่สวย นะครับ สวยแต่ว่า มันไม่เข้ากับรถ <laughs> นี่ก็ใช้ไขควงเบอร์สิบสี่ปกติธรรมดานะครับอุ้ย โอเค ถอดกระจกนะครับ เพราะว่าจะทำการเปลี่ยนกระจกนะฮะ กระจกที่ผมจะใส่นะครับ ก็เป็นกระจกปลายแฮนด์ นะฮะ นี่ ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อมาจากร้านใกล้ๆบ้านนี่แหละนะฮะ ร้านอีสานยานยนต์นะครับ ก็ เห็นไหม <laughs> เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่มันต้องใส่นะครับ เห็นนิดนึงก็ดีกว่าไม่เห็นเลยนะฮะ คิดว่าน่าจะเบอร์สี่ ใช่ เบอร์สี่ หรือเบอร์ห้า เบอร์ห้านะครับ <laughs> เบอร์ห้า อ๋อ ปลอกแฮนด์ของทาง yamaha จะไม่เหมือน Honda นะครับ ตัวตุ่มมันจะล็อกติดเลยนะครับ โอ้ได้การครับ สบายนะครับ ใส่ง่ายครับแบบนี้ ปกติถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นของ Honda มันจะต้องดึงไส้ในออกมานะครับ แต่ของ Yamaha ไม่ต้องดึงนะครับ เพราะว่ามันมีน็อต เหมือนเป็นน็อตตัวเมียอยู่แล้วนะฮะ เราก็เอาน็อต เดิมใส่เข้าอย่างนี้ ก็ใส่อย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สาม อย่างนี้เลยใช่ไหม เออ ง่ายดีเนาะ เอา ง่ายๆแค่นี้นะฮะ บิดคันเร่งได้กำเบรก ก้ามมือไม่ติดนะครับ กำเบรกไม่ติด <laughs> ต่อมาก็มาถอด ฝั่งซ้ายนะครับ เออ ง่ายเนาะ ของ Yamaha มันง่ายนะฮะ ถ้าเป็นอย่าง cb500 เนี่ยจะต้อง อ่ามันจะมีไส้ข้างในเราต้องตีต้องดึงออกมานะครับใช้ฟุกนะครับอย่างตัวนี้ เขาก็ทำฟุกออกมาให้นะฮะ เราไม่ใช้เราถอดออกเลย มันง่ายจริงๆนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นกระจกราคาสองร้อยเก้าสิบบาท ตรงอย่างวะ <laughs> เล็งกัน น่าจะประมาณนี้แหละ จริงๆกระจกเดิมดีสุดนะฮะแต่ว่ามันไม่สวยไงเราอยากทำให้มันสวยๆ ลองทรงนี้ดูก่อนนะฮะ ทรงสปอร์ต เหตุผลหนึ่งที่ ที่เลือกคันนี้นะครับเพราะว่ามันมีทรงสปอร์ตนะ เออแต่ว่าส่วนทำไมไม่เลือก Honda นะครับเพราะว่าผมเป็นสาวก Honda เนาะ ใช้ Honda มาหลายคันแล้วทำไม รอบนี้มาใช้ Yamaha เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไว้ทำใน คลิป อี พี หน้าดีกว่าเนาะ เหตุผลที่เลือกรถสกูตเตอร์รุ่นนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเราเก็บของตัวนี้ลงก่อน ต่อมาก็ชิวหน้านะครับแต่ว่าชิวหน้าเนี่ย ก็ของยังไม่มานะครับก็ผ่านไป ต่อมานะครับก็โหลดโช้คหน้านะครับ ตัวโช้คหน้าเนี่ยผมจะทำตัวนี้ไว้ผมได้ทดลองนะครับรัดสายรัดนะครับเข้าไปแล้วก็ลองซ้อนสองเมื่อวานเมื่อก่อนแล้วก็ลองขี่ดูมันก็ยุบประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะโหลดได้ราวๆสักนิ้วนิ้วหนึ่งมั้ง ได้ประมาณเอาเอาเป็นเซนดีกว่าเนาะเอาเป็นมิลลิเมตรนะครับก็จะได้ยี่สิบแปดมิลนะครับอ่าสองแปดมิลเห็นเขาบอกว่ามันจะมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างข้างในอ่ะมันอาจจะติดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยแล้วกันนะครับ ออกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ไม่ง่ายเลยนะฮะไม่ง่ายเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำข้างซ้ายต่อแล้วกันนะครับนี่เทคนิคก็คือการใช้บัตรธกสนะครับ <laughs> ออกแล้วครับ เกือบตาย กลัวมันหักนะครับก็เลยไม่ไม่กล้าทำแรงนะฮะ ดูสิบัตรธกส เละเทะไปหมดเลยนะครับแต่โอเคครับไม่มีจุดไหนหักนะครับแต่ว่าเหนียวมากแน่นมากนะครับ หนึบเลยเนี่ยตรงเนี้ย แน่นมากนะครับ ไหนดูซิโหลดได้แค่ไหนตัวนี้นะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ย มันจะโหลดได้เท่าเท่าเรือนใหม่นะฮะเออแผงคอมันใหญ่ดีเนาะ มิน่าละรถมันถึงนิ่งนะครับแข็งแผงคอมันเหมือนรถสปอร์ตเลยนะฮะ ส่วนฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านขวา มันจะติด เรียกว่าติดสาย เอ บี เอส นะครับนี่ แต่ว่าสามารถขยับได้นะครับ ขยับ ดัดดึงได้นะฮะ เวลาเราหมุนสุด เนี่ย มันจะติดตรงนี้เนาะ แล้วก็ ข้างบนก็ติดเรือนไมล์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโหลดลงไปเท่าที่มันโหลดได้ก่อนนะครับ ข้างซ้ายเฉียดเรือนไมล์นะครับ นิดเดียวเองนะฮะ นิดเดียว แล้วเลี้ยวซ้ายสุดล่ะ ก็เฉียดเรือนไมล์เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะ มิน่าล่ะเขาถึงบอกว่าให้เจียไมล์เจียไมล์นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ เจียก็ได้ไม่เจียก็ได้นะครับ นี่ แต่ว่าเนี่ยสาย เอ บี เอส ไม่ติดนะครับ นี่ ครั้งนี้ได้อยู่ เดี๋ยววัดดูก่อนมาสูงเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งนิ้วได้อยู่เออหนึ่งนิ้วถ้วนนะครับหนึ่งนิ้วถ้วนไม่ติดนะครับ เอาขาข้างล่างตัวนี้นะครับ กับหัวเหล็กข้างบนตัวนี้นะฮะอ่าหนึ่งนิ้วเป๊ะเลยนะฮะหรือยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกิดแกะแกะยางตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะโหลดได้อีก น่าจะราวๆสัก สามมิลนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าน้ำมันลงไปตรงนี้นะครับ ตรงรูเนี่ย มันจะเกิดสนิมนะครับ เนี่ย มันยังโหลดลงไปได้อีกนะ ราวๆสามมิลนะครับ อ่า แต่ผมไม่เอาละ ผมเอาแค่นี้แหละนะครับ ฝั่งด้าน ขวาของตัวรถนะครับ เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะเฉียวอยู่นะฮะ หนึ่งนิ้วถ้วนนะครับ อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่ามันมีชุดโหลดขาอยู่นี่ อ่า ก็ผมกำลังศึกษาชุดโหลดอยู่นะครับ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังแบบยังสงสัยในใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอาโหลดแบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ชอบแล้วล่ะนะครับ โช้คหน้ามันก็ขี่คนเดียวเนาะ มันก็โอเคดีอยู่ในความเร็ว ร้อย ร้อยยี่สิบ ไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้ไปก่อน ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวประกอบแล้วก็ดูสุดทรงกันนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ว่ามันยุบมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อ๋อโอเคใช้ได้อยู่ครับ อันนี้แค่ขย่มเนาะ ไปตกหลุมจริงๆอาจจะขึ้นมาถึงแถวนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่พูดถึงชิวนะครับ ชิวก็มาพอดีนะครับ มาในกล่องไวๆ <laughs> พอดีครับ เดี๋ยวจะได้ใส่ในรถกันเลยนะครับ นี่ สีดำ สวยไหมฮะ สวยไหมฮะ <laughs> นี่นะครับ จัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทำการใส่ชิวหน้านะครับ เป็นทรงเตี้ย นะครับ แล้วก็ทำการโหลดโช้คหน้านะครับ ลงหนึ่งนิ้วนะครับ ไม่ได้เซ็ตไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่ดึงแกนโช้คขึ้นเฉยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ใส่กระจกปลายแฮนด์นะฮะ นี่ มันก็จะดูแบบซิ่งซิ่งดูสปอร์ตสปอร์ตขึ้นนะครับ <laughs> ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ ชิวสูงชิวต่ำแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน กระจกเดิมกระจกปลายแฮนด์แตกต่างกันหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ที่โหลดไปเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แค่นี้แหละนะฮะ ดูครับดู ผมชอบไฟหน้ามันเนี่ย หล่อมากเลย <laughs> ดูสิครับ ปลาดุกหรือเปล่าหรือปลาอะไร <laughs> สูงกำลังดีนะ สูงกำลัง